ทำอะไรดีวะวันนี้ ฮะ
ไม่รู้ดิ
เฮ้ย
หาแร่ต่อไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่าเนมเอาอย่างนี้ดีกว่า เอ
ทำเครื่องปิ้งอัตโนมัติเหรอ
ไม่ ยังไม่ต้องทำเครื่องปิ้ง ไอ้อันนั้นอะ
อะไร
ไอตัวอะไรวะที่มันเป็น คล้ายๆทรงกระบอกที่เมื่อกี้มึงเอามามันคืออะไรนะ
hopper
เออ hopper อะ เอา hopper มา
ทำไมอ่ะ
นี่ไม่ต้องอันนั้นก็ได้ เอาง่ายๆเลยเนมเอาชีวิตรอดอะเอา hopper ใส่พวกเนี้ย แล้วก็ผสมพันธุ์ให้มันได้มาเยอะๆอะ แล้วก็เอา hopper วางเชื่อมต่อมาทำหีบข้างนอกแล้วก็ฆ่ามัน
ยังไงวะ
จากด้านนอก พอมันลงไปใน hopper มันก็จะมาเข้าในหีบใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ใช่ใช่
เราไม่ต้องเสียเวลาเข้าไปไงเนี่ยตีใกล้ๆเนี่ยตัวใกล้ๆเนี่ย
อ๋ออ๋อเข้าใจละทำให้มันแคบลง
โอเคปะ
เดี๋ยวเพาะพันธุ์มันก่อนไหมค่อยทำให้มันแคบ
ก็เอา seed มาดิ
ซีดอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวไปเอาแป๊บ
เอ้ย เนมเอ็งรู้ไหมเอ็งใช้อะไรสร้างโลกใบนี้
หืม แค่อะไร
seed
อืม
<laughs> ตัวเดียวกัน
อยากดูการทำงานก็ลงมาตรงทางน้ำอ่ะ
seed
ที่กูลงมาเมื่อกี้หรือไม่ก็เข้าไปใน ฟาร์มแล้วก็โดดลงมาตรงน้ำ
ไม่กูไม่ชอบดูการทำงานมัน เนม นี่เว้ยกูทำอะไรวะ
แน่ใจไหม
เคยทำเครื่องอันนั้นอะไอเครื่องอะไรวะพ่นเรืออัตโนมัติ เอ้ยมันไม่ได้เรียกว่าอัต
ก็เคยทำเหมือนกันจะลองไหมล่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้เรียกว่า
ลองไหมล่ะ
ไม่ได้เรียกว่าอัตโนมัติหรอกแต่มันเป็นอะไรวะให้เหยียบ
กดแล้วมันจะออกมา
เออให้ไปเหยียบแป้นอะใช่ป่ะล่ะ
เออจะเอาไหมล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวมาไปขนของก่อน
ไก่หนี ช่างแม่ง